ปุ้นที่นี่ที่ไหนครับ
นรก
นรก จะดื้อ ร้อนไหม
ร้อน สวรรค์ก็ร้อน
สวรรค์ก็ร้อน นรกก็ร้อน แล้วตกลงจะอยู่ที่ไหน
อยู่สวรรค์
ไหนไปดูตัวนี้ติ
โอ๊ย ทำไมเขาเป็นแบบนี้
เนี่ย เปาเปาอะชอบฆ่า เปาเปาอะชอบฆ่าสัตว์ เขาเขียนว่ายังไง เขาเขียนว่าเมื่อคุณอะไร เมื่อเป็นมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์ทำไม
ไม่รู้
นั่นแหละ เที่ยวแกล้งน้อง เที่ยวทำบาป เที่ยวทำแบบเปานี่แหละ
เปาตำจนเตาหลุด
แน่นอนเลยเนี่ย
ไม่เอา
ไหนไปดู ไปดูอันนู้นนี่ใครฆ่าสัตว์ยังไงมั่ง เปาฆ่าหมู
เขาไม่เคยฆ่าหมู
เปาฆ่ากุ้ง
เขาไม่เคย
นั่นเปาตกปลา
เขาไม่เคยตก
นั่น
เขาไม่ตกปลา
ฮะ
เขาตกปลาไม่เป็น
อุ้ย น้องปุ้น
ตกปลา ไม่ได้ตาม
ฮะ
ไม่ได้ตาม
ปุ้นเคยทำร้ายเต่าไหม
ไม่เคย
ทำร้ายปลาไหม
ไม่เคย
เออ
ปุ้นเคยฆ่าคางคกมือ
เปาอะไร แกล้งน้อง
แล้วปุ้นก็กล้า
ดื้อกับพ่อแม่
แล้วปุ้นก็กล้าตัดเลย
แล้วก็ชอบจับปลา นี่ นี่
พอจับปลาแล้วปล่อย จับปลาแล้วปล่อย ผมไม่อยากปลา ผมไม่อยาก
ไม่อยากตกนรก อ้าว ก็ทำดีเลย นี่มือดื้ออยู่ทุกวัน
เลิกดื้อยัง เลิกดื้อยังลูก เลิกแล้วนะ
นั่นเห็นไหม นั่นเห็นไหม นั่น นั่นหม่าม้าบอกแล้ว เห็นไหมนั่น
หัวทำไมวะ
ฮะ
เป็นกระสือ
ไม่รู้นั่นน่ะ เปาทำอะไรผิดกับหม่าม้าก็นั่นน่ะ เปาดูไว้ตาว่าเปาจะต้องรับกรรมแบบไหน ทำอะไรกับน้องไว้นั่นน่ะ ดูตา
ปูนหมากัดคอ หมากัดก้น
เออ คนดื่มสุราต้องโดนแบบนี้แบบเปา ดูเอาว่าจะไปขุมไหน
อะไรอะ
ฮะ
ให้กินอะไรอะ
ก็จับสุรากรอกปากอะ ไหนนะ ผู้หญิงดื่มเหล้า ผู้ชายดื่มเหล้าอะไรก็โดนหมดอะ นี่อันนี้โดนคีบลิ้น เห็นไหม โดนตัดลิ้นนะดิ
เลือด
อ้าว พูดไม่ดีอะ
มันแลบเหรอ